เสี่ยโบ๊ทเผยหมด พราวฟ้า อินจัดดราม่าดาราโลกสองใบจนไม่ได้นอน เมียอินจัด ผัวนอนไม่หลับ เสี่ยโบ๊ท เผยชีวิตวุ่นวาย เพราะพราวฟ้าถามไม่หยุดปมดาราโลกสองใบ มีเรื่องสุดฮาที่ทำเอาเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดี เขาต้องกุมขมับไปหลายวันค่ะ เมื่อพราวฟ้าการัญชิดา ภรรยาสาวสวยเกิดอาการอินจัดกับข่าวดาราโลกสองใบ ที่กำลังร้อนแรงในออนไลน์ จนถึงขั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอน แถมยังตามจี้ถามสามีทุกวี่ทุกวัน รายงานแจ้งว่าเสี่ยโบ๊ทเขาได้เปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงความอินเกินเบอร์ของภรรยา ยอมรับว่าช่วงข่าวดาราซุกกิ๊กซ่อนเมีย ภรรยาถึงกับเครียดหนักมาก ถามคำถามเดิมๆซ้ำๆ จนเขาแทบไม่ได้พักผ่อน ช่วงที่มีข่าวดารามีโลกสองใบเสี่ยโบ๊ทยอมรับว่าครอบครัวของตนก็เดือดร้อนเหมือนกัน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะพราวฟ้าอินมากถามตนทุกวัน เพราะพราวฟ้าใส่ใจกับข่าว เสี่ยโบ๊ทเล่าด้วยท่าทางอมยิ้มปนเอือมระอา ไม่พอแค่นั้น พราวฟ้ายังยิงคำถามเด็ดใส่สามี แบบไม่ยั้ง ว่าถ้าเป็นเธอจะทำอย่างไร โอยยอยคำถามนี้ทำเอาเสี่ยโบ๊ทต้องคิดหนักสุดๆ หาคำตอบที่ถูกใจภรรยา เพราะถ้าตอบไม่เข้าหู มีหวัง บ้านแตก เสี่ยโบ๊ทเผยความยากลำบากในการตอบคำถามเนี่ย ว่าพราวฟ้าถามตนถ้าเป็นตนจะทำอย่างไร ซึ่งตนต้องคิดดีๆ ตอบอย่างไรถึงจะถูกใจพราวฟ้า ถ้าตอบไม่ถูกใจเขาก็จะพูดว่าผู้ชายก็เป็นแบบนี้เป็นอีกเรื่องที่เป็นเรื่องราวใหญ่โต ความอินของพราวฟ้าเนี่ยยาวนานไปถึงอาทิตย์เลยค่ะ จนเสี่ยโบ๊ทถึงกับต้องออกปากขอร้องให้ภรรยา เลิกอิน เรื่องนี้สักที เพราะดูเหมือนจะอินเรื่องคนอื่น มากกว่าเรื่องตัวเอง หัวเราะ งานนี้ทำเอาแฟนๆขำขัน ในความน่ารักบนความวุ่นวายของครอบครัวเนี่ย และก็เข้าใจหัวอกคนเป็นสามีที่ต้องรับมือกับความอินของภรรยาแบบสุดๆไปเลยค่ะ